ค่ะก็คาดว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ ที เอ็น เอ็น Earth นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะก็คาดว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ บ้านเราอาจจะต้องรับมือกับพายุฤดูร้อนกันก่อนในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าในวันนี้ค่ะจะเริ่มมีความกดอากาศสูงจากจีนค่ะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณเวียดนามและทะเลจีนใต้ก็จะส่งผลนะคะทำให้มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมทำให้ช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะประเทศไทยตอนบนจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจจะมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้โดยวันนี้ค่ะพื้นที่ภาคอีสานนะคะจะเริ่มได้รับผลกระทบก่อนพื้นที่อื่นๆในขณะที่ภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปประมาณช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันหยุดยาวนี้ใครที่มีแผนจะเดินทางไปไหนนะคะต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีค่ะโดยเฉพาะเส้นทางที่มีน้ำท่วมซ้ำซากแล้วก็พื้นที่ที่มีข้อจำกัดในการระบายน้ำอาจจะเจอปัญหาน้ำท่วมขังระยะสั้นๆได้นะคะส่วนทางภาคใต้เองค่ะสุดสัปดาห์นี้ฝนก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันเพราะว่าในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคมค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักสะสมต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะรวมถึงคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศามีฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งส่วนมากตกที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานอากาศร้อนนะคะและมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางพื้นที่เตือนทุกจังหวัดทางภาคอีสานค่ะเฝ้าระวังถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศามีฝนร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตร ภาคใต้ค่ะ ช่วงนี้มีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากตกที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ว่าจุดที่มีฝนสูงได้มากกว่า สอง เมตร ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีอากาศร้อนโดยทั่วไป อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อาจมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งค่ะ